สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว เราก็อยู่ที่เดิมนะกับมหากาพย์งานขุดงานทอยงานเหวี่ยงเราเนี่ยนะครับผม นี่ก็น่าเดินทางเป็น EP ที่ 4 แล้วมั้งฮะที่ 4 ที่ 5จำไม่ได้เหมือนกัน ยังอยู่กับคู่หูจอมแสบจอมพลังเจ้าเก่าฮะ CAT 320 Next Generation นะฮะ แล้วก็ 313 D2GC ครับผม งานนี้งานไม่เครียดครับผม แต่มันหลายรอบ คนขับที่เปิดเพลงฟังชิลได้เลยฮะ ไม่มีรถบรรทุกเข้ามาเป็นตัวแปรนะครับ ไม่ต้องทำทางเผื่อ ไม่ต้องไปดันท้ายฤดูฝนแบบนี้ดินเละๆแบบนี้รถสิบล้อชอบติดลมกัน นี่ขึ้นแทนได้ก็จ้วงอย่างเดียวครับ เนี่ยขอบที่ 313 พับแนวไว้นะฮะ นี่ครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับขอบมุมฝั่งนี้ พอเราเก็บขอบอะไรเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันเหลือแค่ไส้ครับไส้ก็คือ ช่วงกลางอ่ะก็ จ้วงเหวี่ยงได้ตามอัธยาศัยครับผม ก็ต้องเอาดินทั้งหมดนะทั้งหมดนะครับที่เหลือทั้งหมดนะครับ เอาไปกองไว้บนนู้นทั้งหมดเลย เอาดินเหลืองปูนะฮะแล้วก็ค่อยเอาดินดำหน้าดินเก่าเราทับ ก็หลาย step หน่อยครับผม ถ้าเกิด พูดถึงตามคำพังเพยก็อยู่ประมาณเข็นครกขึ้นภูเขาประมาณนี้ ความหมายอยู่ราวๆนี้ครับ ถ้าแบคโคทอยเหวี่ยง4รอบก็เหมือนขุดสระ4ลูกอะครับ คูณ4เข้าไปเลย เป็นงานรายวันก็จริงนะแต่เราซัดกันเต็มเหนียวนะผม บิดกันสุดคันเร่งนะฮะ ไม่มีลีลาครับผม จัดไปย้ายเสียชื่อหมดครับไปลีลาไปหน่วงเกมลูกค้าไว้อย่างนั้น หมดยุคแล้วอย่างนั้นนะ ความลึกลงไปไม่เยอะนะฮะ จากระดับเดิมแล้วลงไปไม่เยอะนะครับ ระดับเดิมก็อยู่ที่รถแมคโครยืนอยู่นะครับ ระดับเดิมก็ลงไปแค่ประมาณ2 เมตร ราวๆ2 เมตรแต่เรามันมีดินส่วนต่างเหลือเรามาปั้นคันฮะ เรามาปั้นคันเพิ่มมันก็เลยกลายเป็นสระที่ลึกนะครับ แต่จริงๆแล้วเรา ใช้เอาดินขุดความลึกน้อยมากครับ ประมาณ2 เมตรเศษเอง เอื้อมสุด สุดทุกเหลี่ยมนะ ทั้งเหลี่ยมตักเหลี่ยมทิ้งดินนะ ดินเริ่มติดก็ต้องเริ่มเคลียร์นะฮะอย่าให้มีติดบุ้งกี่เยอะนะฮะ มันเสียเที่ยว การเบี่ยงแต่ละครั้งเกิดมีดินติดบุ้งกี่เยอะก็ช้าครับ ก็เหมือนเราตักมา1คิวเททิ้งได้แค่ 0.7 0.8 ก็กลับอีก 2 0.2 คิวครับมันเสียเวลาครับ เปลืองน้ำมันด้วยครับเบี่ยงกลับมาก็มีน้ำหนักในบุ้งกี่ วันนี้ก็ B1 B2 ไม่ได้เข้ามาช่วยนะฮะ วันนี้เอาไปทำพวกสลักเกี่ยวกับสลัก ปลายกระบอกอะไรสลักบุ้งกี่สลัก บูมอาร์มฮะ เริ่มหลวมแล้วครับผมเริ่มหลวมก็เอาไปดูแลรักษาเขาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานที่สุดครับผม จะปล่อยให้บุ้งกี่เราสั่นคลอนนี่ไม่ได้ฮะ ขึ้นชื่อว่าเพชรไผ่หลิวนี่การดูแลรถนี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วฮะ จะมาปล่อยให้บุ้งกี่สั่นนี่ไม่ได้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 เรายอมไม่ได้ครับ ไม่ได้เลย รถเราต้องเป๊ะอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าคันไหนคันใหม่หรือคันเก่านะฮะ เป็นคนที่ติดตามเรามานี่จะรู้ดีฮะ ตลอดหลายปีรถทุกคันของเราไม่ว่ารถบรรทุกหรือแบ็คโฮหรือคันไหนนะฮะ เราดูแลอย่างดีเป็นพิเศษทุกคัน เลขชั่วโมงเป็นเพียงตัวเลข รถเราสมบูรณ์ทุกคัน สามสามนี่ซอยยิกเลยนะฮะ ซอยยิกเลย พี่ยศเราซอยยิกแล้ววันนี้ ช่วงที่ตักอยู่นี่เป็นช่วงแข็งหน่อยครับเป็นลูกรัง เห็นไหมครับเป็นก้อนๆนะฮะลูกเบลอเบลอเลย ลูกนี่กำลังพอเหมาะการติดร่องล้อรถบรรทุกดีซะเหลือเกินนะ วิดบึ้ม ดูว่าก้อนเบลอเบล่า โอ้ดินเหลืองติดลูกรังงี้เนี่ย ถ้าเอาไปทำถนนนี่โหแน่นดีจังฮะ สุดเอื้อม โอ้สุดเอื้อมฮะ เน็กเจนขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปรอเวียงอีกกองละ อีกหนึ่งทอด สุดเอื้อมสุดเอื้อมจริงๆครับตอนนี้ ล้วงลึกแบบนี้นี่ใช้กำลังสูงนะฮะเปลืองน้ำมันดี ล้วงลึกยกสูง น้ำมันวันหนึ่งก็ประมาณ100 ลิตรได้ครับผม สำหรับ3-3นะฮะ100 ลิตรบวกลบเลย ตักทั้งวันนะครับไม่ได้หยุดเลย ดินแข็งด้วยนะ มันแน่นมันแน่นดินมันแน่นครับผม แล้วก็ล้วงลึกยกสูงนะฮะมันเปลือง เดี๋ยวเราไปดู Next Gen บ้างนะครับ รถยืนเอียงแบบนี้นี่ทำงานช้าเลยนะครับ ไม่คล่องตัวเลย ทอย 4 ตลบก็เหมือนขุดสระ 4 ลูกนะครับ คิวดินเท่ากับสระ 4 ลูกเราทอยดินทุกคิว 4 ครั้งนะครับ สุดแขนนะฮะ นี่ก็จะ5 โมงนะครับผมจะจบไปอีก1วันละ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอชมใน EP ถัดไปครับผม รูปร่างสระจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมฮะ ถ่ายได้ทุก EP เอาตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผม ขอบคุณทุกท่านในการรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับผม แจม ยังเหลืออีกเยอะครับ มันเหมือนจะมาได้เยอะนะฮะแต่จริงๆแล้วคิวดินมันจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยครับทำให้งานเราช้าลงไปเรื่อยนะฮะ รอชมใน EP ถัดๆไปโอเคขอบคุณครับ สองแรงแข่งขัน